ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงาน ตำแหน่งพนักงานราชการ ประวัติส่วนตัว นางสาว kanokporn noisang ตำแหน่งพนักงานราชการครู จบการศึกษาระดับปริญญาตรี วิชาเอกคอมพิวเตอร์กราฟิก สาขานิเทศศิลป์ คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพาวิทยาเขต บางแสน ประวัติการทำงาน วันที่ หนึ่ง ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ตำแหน่งครูอัตราจ้าง วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุพรรณบุรี วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปัจจุบัน ตำแหน่งพนักงานราชการครู วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุพรรณบุรี งานในหน้าที่เป็นครูที่ปรึกษานักเรียนระดับชั้น ปวช สอง คอมพิวเตอร์กราฟิก ตอนที่ หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการทำงาน หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนการสอน มีการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ และมีการจัดทำแผนการสอนในรายวิชาที่ได้รับมอบหมาย มีการจัดทำสื่อการเรียนรู้ นวัตกรรมเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ที่ทันสมัย มีการออกแบบหนังสือเรียนแบบอิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ มีการวัดผลประเมินผลในการเรียนรู้ มีการจัดทำวิจัยในชั้นเรียนเพื่อแก้ไขปัญหาผู้เรียน และพัฒนาผู้เรียน เพื่อส่งเสริมคุณภาพของผู้เรียนให้ดียิ่งขึ้นไป สอง ด้านการบริหารจัดการในชั้นเรียน จัดสภาพห้องเรียนให้มีความเหมาะสมเรียบร้อยในการเรียนการสอน มีสื่ออุปกรณ์ในการเรียนการสอนอย่างครบถ้วน มีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีระบบ อาร์ เอ็ม เอส ที่ครูที่ปรึกษาสามารถเช็คชื่อในชั้นเรียนและเช็คชื่อหน้าแถวได้ มีการสร้างกลุ่มไลน์ประจำห้องเรียนและกลุ่มไลน์ของผู้ปกครอง เพื่อติดตามดูแลและแจ้งข่าวสารให้กับผู้เรียน ชั้น ปวช สอง คอมพิวเตอร์กราฟิก วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุพรรณบุรี ด้านที่ สาม การพัฒนาตนเองและการพัฒนาวิชาชีพ มีชั่วโมงการอบรมสัมมนาประชุม พี แอล ซี แผนกศิลปกรรม ซึ่งจัดขึ้นภายในวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุพรรณบุรี ได้เข้าร่วมอบรมหลักสูตรการสร้างเว็บไซต์ร้านค้าออนไลน์ ด้วยโปรแกรม WordPress ได้เข้าร่วมโครงการพัฒนาฝึกอบรมด้านการจัดการเรียนการสอนรูปแบบบล็อกคอร์สในสถานศึกษาเฉพาะทาง ได้เป็นวิทยากรอบรมโครงการฝึกอบรมหลักสูตรระยะสั้น ฐานสมรรถนะภาคฤดูร้อน ชื่อหลักสูตร การสร้างสื่อแบบแอนิเมชัน สอง มิติ ได้ผ่านการศึกษาและจัดทำแบบทดสอบเรื่องศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน ได้ผ่านการอบรมหลักสูตร หลักการจัดการเรียนรู้แบบโครงงานเป็นฐาน Project Based Learning พี เจ บี แอล เข้าร่วมการประชุมองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย มีการจัดทำป้ายโครงการในระดับสถานศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุพรรณบุรี ผลงานที่ภาคภูมิใจ เป็นครูผู้ควบคุม การแข่งขันทักษะวิชาชีพ งานออกแบบ ทู ดี Animation คนดีสีอาชีวะ ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ระดับชาติ ครูผู้ควบคุม นักเรียนในการแข่งขันทักษะวิชาชีพ ทักษะมัลติมีเดียอาร์ต อินโฟกราฟิก อาชีวะ สี่จุดศูนย์ ได้รับรางวัลชนะเลิศ เหรียญทอง ระดับภาค ครูผู้ควบคุม ทักษะการออกแบบ ทู ดี Animation ได้รับรางวัลชนะเลิศ อันดับหนึ่งเหรียญทอง ระดับภาค จังหวัดสระบุรี ครูผู้ควบคุมการแข่งขันทักษะ ทู ดี Animation Amazing เที่ยวไทยสไตล์อาชีวะ ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับเหรียญทอง ครูผู้ควบคุมทักษะวิชาชีพการออกแบบมัลติมีเดียอาร์ตเพื่อการศึกษาระดับปวส ได้รับรางวัลชนะเลิศ เหรียญทอง เข้าร่วมการแข่งขันทักษะวิชาชีพ ระดับภาค การแข่งขันทักษะวิชาชีพออกแบบ ทู ดี Animation สอง มิติ สี่ งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย งานที่ได้รับมอบหมายคือเป็นผู้ช่วยงานประชาสัมพันธ์ ทำหน้าที่บันทึกภาพในกิจกรรมหรือโครงการต่างๆ และมีหน้าที่ออกแบบสื่อประชาสัมพันธ์ภายในวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุพรรณบุรี ปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยงาน หัวหน้างานลูกเสือ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรายวิชาลูกเสือวิสามัญ และช่วยงานด้านเอกสารและรวบรวมเอกสารต่างๆที่เกี่ยวข้องในงานลูกเสือ ได้รับมอบหมายหน้าที่ให้จัดรายการวิทยุ อาร์ Radio ในช่องเสิร์ฟยามบ่าย บายอาชีวะ ของแผนกวิชาศิลปกรรม วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุพรรณบุรี การปฏิบัติหน้าที่ร่วมกับสถาบันหรือสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา หรือสอส ที่ได้รับมอบหมาย เข้าร่วมการพัฒนาชุดการเรียนการสอนออนไลน์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ออกแบบสื่อการเรียนการสอนออนไลน์ในรายวิชาความคิดสร้างสรรค์ทางศิลปะ เข้าร่วมพิธีจุดเทียนเพื่อสดุดีพระเกียรติพระคุณ และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ปฏิบัติหน้าที่ดูแลห้องเรียน จัดดูแลครุภัณฑ์คอมพิวเตอร์ต่างๆ ที่ใช้ได้และใช้ไม่ได้ ตอนที่สอง การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัยคุณธรรมจริยธรรม จรรยาบรรณวิชาชีพ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีวินัย มีความตรงต่อเวลาในการปฏิบัติงาน มีกิริยามารยาทเรียบร้อย มีการแต่งกายที่สุภาพและถูกต้องเหมาะสม มีจิตอาสาในการช่วยงานวิทยาลัย จัดทำป้ายกลุ่มใจใส จัดทำสติกเกอร์ แปะกระจกหน้าห้องงานฝ่ายกิจกรรม มีความวิริยะอุตสาหะเพื่ออุทิศตนในการปฏิบัติงานของทางราชการ มีจิตสำนึกที่ดี มุ่งบริการต่อกลุ่มเป้าหมาย เอาใจใส่ถ่ายทอดความรู้และส่งเสริมความรู้ให้แก่ศิษย์โดยไม่เลือกปฏิบัติ มีน้ำใจ มีความเสียสละ และสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่นและประสบความสำเร็จ ขอขอบคุณเพื่อนร่วมงาน หัวหน้าแผนก หัวหน้างาน ท่านรองท่านผอ.
ที่ได้ให้โอกาสในการปฏิบัติงาน และได้มีส่วนช่วยในการให้คำแนะนำในการทำงานได้เป็นอย่างดี ข้าพเจ้ามีความมุ่งหวังที่จะเป็นครูที่ดี และมีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ และคอยอบรมสั่งสอนศิษย์ให้มีความรู้ มีทักษะ มีความสามารถในวิชาชีพ และเป็นคนดีของสังคม ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูง หากมีข้อผิดพลาดประการใด ข้าพเจ้าขอน้อมรับ และจะนำไปปรับปรุงแก้ไขให้ดียิ่งขึ้นไป ขอขอบคุณค่ะ